ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บูธ ของ ไอคอนสยามนะครับ มา ทำเกี่ยวกับกระทงอันนี้สิงคโปร์ นะครับ มีมาถ่ายหลายช่องนะ เราก็ต้องจะหลบๆหน่อย <laughs> ไทยแลนด์นะครับ กระทงไทยแลนด์สวยป่ะ นี่อะไรถ่ายดิสวิตเซอร์แลนด์นะครับตอนนี้ อเมริกาอเมริกาอเมริกาเป็นอินทรีอยู่แล้ว ครับ สำหรับ YouTube เราจะดูกันนานๆหน่อยนะครับ ส่วน YouTube Short YouTube Short รัสเซียรัสเซีย มีเด็กวิ่งมาด้วย สำหรับอะไรนะ YouTube Short
The world-class installation art featuring a sculpture of light yellow chambers leaping throughout the area, created by
Facebook
Muralist Sans Come explore the new
Facebook Reel แล้วก็อะไรนะ อันนี้ของประเทศอะไรของมาเลมาเล มาเลเซียนะ เราก็จะรีบๆถ่ายแล้วเดี๋ยวยามเข้ามาตีเอา นี่เม็กซิโกนะ อันนี้อะไรวะ Korea เกาหลีเกาหลี คำอธิบายเล็กมากเลยอ่ะอ่านไม่ไหว นะครับ อันนี้อะไรอ่ะญี่ปุ่นชัวร์เลย Japan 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 ในฮ่องกง China สวยป่ะ ก็จะมีชุด ชุดสวยอะ ชุดนางนพมาศ มีคนเข้ามาถ่ายอันนี้ของจีนแน่นอน นะจ๊ะ เขาคงโชว์หลายวันนะ ก็มาดูกันละ คนเยอะรีบเห็นแล้ว ฟรานซ์ฝรั่งเศส นะจ๊ะ อะไรมา มีช่องใหญ่มาแล้ว <laughs> มาดูกันแล้วกันนะไปละ
ทอดยาวไปตาม